สวัสดีค่ะ ตอนนี้เป็นเวลาตีหนึ่งแล้ว เพิ่งอยากเก็บร้านปิดร้านเสร็จ ก็เลยอยากกินอะไรร้อนๆในวันนี้ก็เลยทำเป็นก๋วยเตี๋ยวเส้นเล็ก ใส่ผักหลากหลาย มากินกันเลยค่ะ ตีหนึ่งแล้ว เดี๋ยวรีบกินรีบอาบน้ำนอน มาลุยกันเลย ยังไออยู่เหมือนเดิมนะ ยังไม่หายสักที อืม แซ่บมาก อืม ทำเป็นก๋วยเตี๋ยวเส้นเล็กนะคะ วันนี้ไม่มีแคบหมูไม่ได้ซื้อแคบหมูมาไว้เลย อืมร้อน อืม ร้อนมาก อืม ร้อนมากทุกคน ถ้าร้อนขนาดนี้ <coughs> ไอไปแล้วก็เป่าไป อืม อืม อืมร้อน เส้นเล็กของกันนี่เหนียวนุ่มมาก ขนาดลงไปต้มตั้งนานยังไม่เละเลย เส้นเล็กตาดอกบัวเขียวนะคะ ใครชอบกินก๋วยเตี๋ยวก็ซื้อติดติดบ้านกันไว้ได้ เป็นเมนูที่ เส้นแบบเนี้ยเหมาะกับทุกเมนูเลย มันไม่เละ อืม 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 กินรอบดึก เดี๋ยวฝันจะได้นอน ตื่นอีกทีก็สิบเอ็ดโมงเที่ยงมาเปิดร้าน อืม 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 อืมผักบุ้ง อืม อืม เกือบกระเด็นเข้าตา อืม อีกสักคำ อืม